ในตัวอย่างตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ของสำนักถังเลิศภพจบแดน Huo Yuhao ออกจากจักรวรรดิสุริยันจันทราพร้อมกับ Ju Zi และจักรพรรดิหิมะไล่ลำที่ทำให้เหล่าสัตว์วิญญาณทั้งหมดคุกเข่าลงบูชา ราชาหมีน้ำแข็งอายุ สองแสน ปีปรากฏตัวขึ้น หลังจากค้นพบกองทัพจักรวรรดิสุริยันจันทรา Huo Yuhao จึงแอบแฝงตัวเข้าไปตรวจสอบ แต่ก็ตกหลุมพรางที่ผู้บัญชาการจักรวรรดิสุริยันจันทราวางไว้ โดยไม่คาดคิด โอกาสเดียวของ Huo Yuhao ที่จะหลบหนีคือการจับผู้บัญชาการเป็นๆ Huo Yuhao ใช้พละกำลังอันน่าเกรงขาม จับผู้บัญชาการจักรวรรดิสุริยันจันทราและราชทินานามพรหมยุทธ์ฟินิกซ์เพลิง ผู้รับผิดชอบในการปกป้องผู้บัญชาการ สัมผัสได้ถึงอันตราย และปรากฏตัวขึ้นเพื่อต่อสู้กับ Huo Yuhao ทันที ในขณะนั้น ดวงวิญญาณของจักรพรรดิแมงป่องหยกน้ำแข็งภายใน Huo Yuhao ก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน และต่อสู้กับราชทินานามพรหมยุทธ์ฟินิกซ์เพลิง ในระหว่างการต่อสู้ เห็นได้ชัดว่าจักรพรรดิแมงป่องหยกน้ำแข็งดูถูกดูแคลนราชทินานามพรหมยุทธ์ในระดับที่ เก้าสิบสี่ เธอเรียกราชทินานามพรหมยุทธ์ฟินิกซ์เพลิงว่าไก่งวงน้อย เพราะตำแหน่งทางตอนเหนือสุดทำให้ความแข็งแกร่งของจักรพรรดิแมงป่องหยกน้ำแข็งทวีความรุนแรงขึ้นอย่างมาก ทันใดนั้น Huo Yuhao ในที่สุดก็ได้เห็นใบหน้าของผู้บัญชาการอย่างชัดเจน Huo Yuhao ตกตะลึง เขาไม่คาดคิดว่าผู้บัญชาการจะไม่ใช่ใครอื่น นอกจากพี่สาว Ju Zi เมื่อ Ju Zi จำ Huo Yuhao ได้ เธอก็รู้สึกประหลาดใจไม่แพ้กัน เธอยังอาสาเป็นตัวประกันของ Huo Yuhao โดยปล่อยให้เขาหลบหนี โดยจับเธอเป็นตัวประกัน หลังจาก Huo Yuhao หลบหนีออกมาได้อย่างปลอดภัย เขาถาม Ju Zi ว่าทำไมเธอถึงได้เข้าร่วมสงครามอันโหดร้าย Ju Zi บอก Huo Yuhao ว่าการแต่งงานของเธอไม่ได้ขึ้นอยู่กับความรัก แต่ขึ้นอยู่กับข้อตกลง เธอเตือน Huo Yuhao ไม่ให้ต่อต้านเธอในสนามรบ เพราะเขาใจอ่อนเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อคนใกล้ชิด Huo Yuhao ไม่เข้าใจ ทำไม Ju Zi ถึงรู้ถึงความโหดร้ายของสงคราม และยังคงนำความเจ็บปวดนี้มาสู่ผู้คนมากมาย Ju Zi รู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้ง เมื่อเธอเผชิญหน้ากับ Huo Yuhao เธอเล่าถึงการที่จักรวรรดิซิงหลัว สังหารพ่อของเธอและทำลายครอบครัวของเธอ เหตุผลในการมีชีวิตอยู่ของเธอ คือการแก้แค้น ใครก็ตามที่สามารถช่วยเธอให้บรรลุเป้าหมาย จะเป็นผู้อุปถัมภ์เธอ อย่างไรก็ตาม Huo Yuhao ประกาศว่า เขาจะพา Ju Zi ออกจากจักรวรรดิสุริยันจันทราเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ Huo Yuhao กอด Ju Zi และกระซิบว่าเธอไม่เคยรักเขาเลย Huo Yuhao พยักหน้าช้าๆเป็นการตอบรับ Ju Zi จูบลาอย่างแผ่วเบาแล้วเธอก็จูบ Huo Yuhao จากนั้น Huo Yuhao ก็หมดสติและหลับสนิท Ju Zi ฉวยโอกาสนี้ขโมยเมล็ดพันธุ์ของ Huo Yuhao เมื่อ Huo Yuhao ตื่นขึ้น Ju Zi ก็หายตัวไป Huo Yuhao ยังคงเดินต่อไป และเข้าสู่พื้นที่ใจกลางของแดนเหนืออันไกลโพ้นด้วยรัศมีจำลองของจักรพรรดิแมงป่องหยกน้ำแข็งเขาจึงหลบหลีกสัตว์วิญญาณส่วนใหญ่ได้ จากนั้นจักรพรรดิหิมะก็กระโดดขึ้นไปในอากาศและแสดงระบำน้ำแข็งและหิมะเธอได้สร้างความประทับใจให้กับคนทั้งแดนเหนืออันไกลโพ้นน้ำแข็งและหิมะแห่งดินแดนเหนือสั่นไหวฟ้าสวรรค์และดินราวกับเปลี่ยนสี การเต้นรำนี้ราวกับพระราชาทรงเรียกในไม่ช้าเหล่าวิญญาณสัตว์นับหมื่นจากแดนเหนืออันไกลโพ้นก็ทะยานเข้ามาจากทุกทิศทุกทางด้วยความกลัวและความตื่นเต้นอย่างไร้ขอบเขตพวกมันคุกเข่าลงห่างจากจักรพรรดิหิมะ หนึ่งพัน เมตรรวมตัวเป็นวงกลมขนาดใหญ่เพื่อบูชา แม้แต่หมีน้ำแข็งยักษ์ผู้ฝึกฝนมาหนึ่งแสนปีก็ยังคุกเข่าลงด้วยความจงรักภักดี นี่แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ ของจักรพรรดิหิมะ ในฐานะผู้ปกครองแดนเหนืออันไกลโพ้น หนึ่งในนั้นมีสัตว์เลี้ยงของจักรพรรดิหิมะเสี่ยวไปราชาหมีน้ำแข็งผู้ดุร้ายเธอฝึกฝนมากว่าสองแสนปีเธอก้าวออกมาด้วยความรักใคร่และประพฤติตนเหมือนเด็กน้อยประจบสอพอจักรพรรดิหิมะจากนั้นราชาปีศาจหิมะไททันหนึ่งในสามกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งแดนเหนือก็นำตระกูลของเขามาถึงเช่นกันและแสดงความเคารพอย่างสูงสุดต่อจักรพรรดิหิมะ Huo Yuhao ได้เห็นเหตุการณ์นี้ทั้งตกตะลึงกับอำนาจของจักรพรรดิหิมะ และคิดถึงหญิงสาวหิมะผู้ซึ่งเคยเป็นเหมือนลูกสาวของเขาในอดีตความรู้สึกเศร้าโศกจางๆผุดขึ้นมาในใจของเขาทันที ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ